สวัสดีครับ พบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ที่เห็นตรงนี้ก็คือหมูย่างนะครับ เป็นหมูย่าง นี่ครับเขาแขวนห้อยเป็นตัวๆอย่างนี้ครับ เป็นหมูย่างข้างถนนที่เวียดนาม จะ เขาย่างหนังกรอบแบบหมูหันนะ แต่ว่าจะไม่กรอบเท่านะครับ นี่คนเวียดเขาก็มา มุงดูหมูกันนะครับ ก็เลือกหมูมีเป็ดด้วยนะครับ นี่ครับหั่นเป็นชิ้นแล้วนะฮะหมูย่างแบบนี้เรียกว่าแฮวไกวนะครับ ภาษาเวียดนามเรียกว่าแฮวไกวแฮวแปลว่าหมูนะครับไกวแปลว่าย่างครับ เป็ดนี่ก็เรียกหวิดไกว ครับก็เลือกซื้อมานะครับ ผมก็ เขาขาย สองหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ประมาณสักสามสิบกว่า ขีดหนึ่งนะครับ ขีดหนึ่งนะฮะ ก็หั่นมานะครับ เวลาที่ไปประเทศเวียดนามนะครับ หมูย่างแบบนี้ก็จะมีขายเป็นบางพื้นที่นะครับ แล้วก็คนเวียดชอบเอาไป ใส่ ขนมปังฝรั่งเศสนะครับ ที่เรียกว่าบั๋นหมี่นะหลายร้านเนี่ยข้างทางก็จะขายคู่กัน อันนี้กับบั๋นหมี่ก็คือมีทั้งขนมปังแล้วก็ หมูย่างนะครับ นี่ก็ซื้อมา ก็แนะนำไว้สำหรับใครที่ไปเที่ยวประเทศเวียดนามครับ แฮวไกวครับหมูย่างนะครับ มีบางปนมันมาบ้างนิดหน่อย แต่อร่อยครับหนังกรอบอร่อย พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ